มันมันบอกมันเกิดพศสามหก
ตลาดแลงอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ถ้าสามหกก็เป็นสามสิบสอง มันว่าเป็นน้องผมปีหนึ่ง
เขายี่สิบบาทสามสิบบาทถือว่าถูกเนาะ
ครับผมกับเขาอีสานบ้านเฮาครับผม ครับผม
อำเภอยางชุมเนี่ยถือว่าถูกครับ
โอ้ยังต้นหน่อย
เป็นบรรยากาศนะครับของ ตลาดแลง ตลาดแลงอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ขายกับข้าวกับน้ำ หนังกบ บรรยากาศของ ตลาดแลงอำเภอยางชุมน้อย นะครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของตลาดแลง อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ